EP ที่แล้วทำให้เราเข้าใจความรู้สึกเสมือนโดนลูบหลังให้ดีใจ
อ้หยา
แล้วตบหัวด้วย 20,000 บี้ เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกูจะรู้สำหรับวันนี้มาครับลุยกาชาปั้นทีมฟาร์มเพื่อสุดยอดอุปกรณ์ที่แข็งแกร่งเสริมทัพของเราให้ได้เบ่งจนกล้ามทะลุและต้องขอขอบคุณสำหรับ500ไลค์ในคลิปที่แล้วไปลุยกันต่อเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน
เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออปตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม
อ่ะก็ตรงๆเลยวันนี้ก็อัดพร้อมกันไปเลยนะครับกับ400ใบกับคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยครับแทโอของผมเนี่ยก็ตอนนี้ก็เป็น C6 นะครับแต่แค่ยังไม่ได้อัพนะขี้เกียจจัดคลังนะครับเพราะเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยก็มาอัปเดตนิดนึงเกี่ยวกับทีมฟาร์มในส่วนมังกรนี่ยังไม่ได้เร่งนะครับไฮด้าก็ยังไม่ได้ทำนะครับตอนนี้เนี่ยฟาร์มในจุดของวัวมันเป็นยอดฮิตวัวเลยนะครับเราอยู่ประมาณวัว10เนาะที่เราจะเก่งได้มากกว่านี้เนี่ยก็จะมี2อย่างการที่เขาฟาร์มวัวเนี่ยหมายความว่าอะไรถ้าเราขึ้นลีน่าได้คีเลตเปลี่ยนไอแบ็กออกเป็นเดซี่ก็เก่งขึ้นผมจะพาไปดูตัวละครที่เราอยากได้กันในตอนนี้แล้วกันถ้าเป็น5ดาวก็จะเป็นโซนของเมลคีได้ก็ดียอนฮีก็น่าสนใจปาสคานนะครับก็ดูดีเดซี่นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกันถ้าได้มาก็จะช่วยเรานะครับในการฟาร์มได้ดีขึ้นเยอะเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาหากันไปลุยกันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่จะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้กับเราด้วยในคลิปวิดีโอนี้ เจอกันบ่อยแน่นอนตัวมงตัวใหม่อัพไปกันเลยแล้วกันนะ72ยังเปิดไม่ถึง100นะครับเดี๋ยวพอเปิดถึง100เนี่ยมันจะมี rate ให้เราติ๊กตัวละครไปครับโลแรก
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
ครับผมขอบใจมากเลยครับเนาะ20,000 เพชร เฮฟเฮฟเวนเนีย ไปกันต่อ ไหนอะลองโชว์ให้พี่แอร์สิว่าแบบว่า5ดาวมันก็ไม่ได้ยาก เฮ้ยอย่าหมิ่นนะเว้ยแบ็ควีโด วิลเลียมเซลซีหมอผีแห่งซินเวีย และตัวดำตัวแรกในเกมที่ผมได้ Lady and Gentlemen ไม่ได้เราเซเว่นไนแต่เป็น ลีน่าผมโอ้โหถ้า C2 เมื่อไหร่แล้วกูได้คีอีก38บอกเลยว่าคีแดมแบบตึงๆตัวเดียวกันเลยครับกับเซิร์ฟนอกผมก็ได้ตัวนี้
ถือว่าดวงดีนะนี่ buff เพิ่มความเสียหายของ critical มาให้ตลอดเวลาเลยนะครับให้กับพันธมิตรทั้งหมดแค่ยืนก็สวยแล้วอะประมาณนั้นมาดีอีกแล้ว500ไลค์คลิปต่อไปลงเลยเอาแล้วมันแม่ผมติ๊กไอ้นั่นเนาะเลดดำวะผมก็ลืมเหมือนกันนะจำไม่ได้ช่างมันเถอะไหลต่อ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น
ไป เฮ้ยโอเคโอเคโอเคถ้ามันพูดว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนี่อาจดวงดีนะอย่ากดออกนะกดซ้ำไปเรื่อยๆสปาวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันมาเรื่องดีๆของมันเนี่ย เชื่อได้อีวานเดสังขาลาอิสคัมบาลีลีโอเดอะใจเนโลทำไมคลิปมันเหมือนเดจาวูเลยวะมันเหมือนรอบที่แล้วเลยอะ flashback ไหมเนี่ย flashback หรือเปล่าโอ้ยเล flashback ปะเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนรอบที่แล้วเลยอะ แล้วมึงจะเล่นกูชุดใหญ่เลยหลังจากนี้ใช่ไหมไอ้น้อง อย่าบอกนะว่ามึงคือเจฟอะไม่เอานะ โอ้ยสัตว์เอ้ย4 4 5ตัวไอ้เฟิงเยินมันได้มาตั้งแต่ คือ patch มันมีแค่กระจ่องเดียวเว้ย มันเลยจุดเก่งมันไปแล้วอะแต่ไม่เป็นไรครับอาจจะไต่หงไต่หออะไรได้ตัวซีซีเรายังไม่ได้เยอะในตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนี่
หนักมือไปหน่อยหรือเปล่านะ
ยูชินหนักมือไปหน่อยหรือเปล่านะอ่านชื่อผิดนะยูชินชื่อยูชิน แต่ไม่เป็นไรครับมีซีซีให้ ก็ถือว่าได้เสีย เอ้ยมันจะไม่ให้ผมเลือกจริงดิเฮ้ยผมว่าดวงผมแม่งเริ่มมาแล้วว่ะ
ร้อนกำลังดีเลยนะ
ร้อนกำลังดีก็และร้อนไม่ดีเลยตอนเนี้ย ร้อนกำลังไม่ดีเลยเลียวเอาแล้วว่ะช่วงโปรโมชั่น
การแสดงของฉันกันอีกนะ
ช่วงโปรโมชั่นไว้ต้องรีบโกย เฮ้ยโหอีวาน เดอะสังคาลาโอ้โหคาลินคางเหลี่ยม
ไม่มีใครบาดเจ็บใช่ไหม
ดูดิคางแม่งโคตรเหลี่ยม ไม่ได้แล้วแสดงว่าตันนะครับอีก2ทีเท่านั้นไป
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เฮ้ย เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะนี่การันตีครับผม ลาเนี่ย อุ้ยอสุรานะครับเอาไว้ใช้ตีบอส ตัวต่อไปได้อยู่มาแล้ว กด list ที่เราต้องการเดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับทีมที่ผมอยากได้ผมจะติ๊กประมาณนี้นะก็คือยอนฮีแล้วก็เมาคลีอย่างที่บอกก็คือไต่หงไต่หอลีดเวทแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลีน่าขาด1นะครับผมเอสปาด้าแล้วก็ เดซี่คารอนอีวานกันตันเนาะแล้วก็ตัวนี้ลูซี่ก็ใช้วิกตอเรียยังไม่มีนะก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็ ladies and gentlemen และก็คูคอสเลยครับน้องบ้าวไป มันพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าใจเอ๋ตัวเองหรือเปล่าแลคคูนคืออะไรครับเนี่ยกูติ๊กแลคคูนเหรอค่ะ คารอนก็ยังดีอีวานตรงเลทอยู่เราจะให้เขาพูดคำเดิมนะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริงเหรอพูดคำนี้หรือเปล่าวะ ก็แย่แล้ว ไม่ใช่ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะอะไรดีขึ้นอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
จัดไปน้องเรื่องดีๆ ไปเลยวะไหนว่ามีเรื่องดีๆ วิกตอเรีย
คืนนี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัม
นี่เล่าลำ ตอนเนี้ย หาตังก่อนไอ้น้อง ใช้ได้อยู่ผิดใบก็ไม่เป็นไรมันเป็นตัวทำลายเกาะดันอีกดันหนึ่ง อุ้ยหัวดีของปัสคาน ทำจุดอ่อนเล็งหัวกลางไฮด้ายิงจ้ำระเบิดก้มอ่ะ นี่ รี skill ยิงอีกทีจ้ำปิ้นนะน้องบอกเลยของดีเอาปาดคานมาไปกันต่อ
ขอให้โชคดีนะ
เฮ้ย ขอให้โชคดีนะใช่หรือเปล่าวะไม่ใช่นะ ใช่ไหม ไม่ใช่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 เราจะใช้แต่คำเดิมนะผมบอกเลยสูตรนี้ก่อนแอดมินแก้นะครับรีบไปใช้กันนะครับสูตรอะไรนะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ไม่ใช่ฝันเป็นจริงนี่ไม่ใช่หลอน อันนี้เปิดไปดวงก็ชิบหายพอดีฝันเป็นจริง
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นละ อันนี้ของจริง บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแซ่แจ๊ะ มันยังไม่มาในครั้งแรกแต่มันตามมา นั่นแหละ เฮ้ยหรือว่าแอดมินมันแก้แล้ววะ แก้ไวยังวะสูตรกูยังไม่ทันแบบออกคลิปเลยอะแก้แล้วคลิปยังไม่ทันเผยแพร่เลยอะหรือแท้จริงมันไม่ใช่สูตรวะคารอนวิกตอเรีย
คืนนี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัม
เล่าล้ำ เฮ้ยมันแก้สูตรไวกันจังอะ มีแต่ของโปกๆ เฮ้ยจะการันตีแล้วเด้อไอ้น้อง ดูมาจากดวงจันทร์ยังรู้เลยสัตว์มีกลิ่น21ใบไป ผมว่าแม่ง มั่วละสูตรนี้มั่วละ ดูมาจากดวงจันทร์ยังรู้ ครับเล่นคนเดียวเลยน้องชายคราวหน้าไม่ต้องชวนกูแล้วเนาะ
ขอให้โชคดีนะ
ไปครับ การันตี เวอร์ใบเดียวได้เลยหัวดำหรอไม่คุ้นเลยอ่ะไอ้หนุ่มคนเนี้ยเอามันไข่วะเนี่ย มัดผม ผีดำ ฝีมือของเราต้องพัฒนาต่อไป
ไม่อ่อนแอเกินไปหน่อยเหรอ
คือได้ตัวเนี้ยผมไม่เคยเปิดได้เลยในเซิร์ฟนู้นผมอยากจะบอกว่าหลายๆคนใช้ตัวนี้แทนหลายๆตัวละครในช่วงแรกๆนะตีบงตีบอสลูซ่งลูซี่แม่งอัปยศว่า <laughs> กูอยากได้ตัวนี้เลยอะ ตาบาปชิบหาย โอ้โห แย่ว่ะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
เอาขอให้ฝันเป็นจริงบ้าง โอ้โหคารอน
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
แปลกๆละ เฮงๆปังๆผมบอกแล้วมันเอาเราสุดมันจัดเราสุดข้อสุดโคน ยันท้องน้อยหมดลูก เวอร์จริงๆโอ้โหมาสองอีวานกูเต็มแล้วมั้งแปลกๆเหมือนจะมีเยอะเป็นผิดปกติ
ของฉันกันอีกนะ
โอ้ยดูเสียง เหลามาดูการแสดงของฉันเหลามาดูการแสดง เล่าล้ำ
นี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัก
กูไม่ฉลองอะไรทั้งสิ้นน่ะมึงก็ไปฉลองเลยสภาพนี้ มาวะ ไม่หลุดแน่นอนแต่ตัวอะไรอะดิติ๊กไว้6ตัว ไม่หลุดแน่นอนแต่ตัวอะไรอะดิ โอ้ยเวอร์ให้2เลยเหรอ เหลามาดูการแสดง
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
เชี่ยเหลามาโอ้โห กูเปิดเสียงให้มันสุดข้อเลยดีกว่ารอบนี้
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
เหลามาดูการแสดงของฉัน ใครจะดูก็ดูเถอะไอ้หนูเฮ้ย ติดโซนบนได้เสียแบบนี้น้องน่าจะเป็นไอตัวพิษแต่ชื่ออะไรละเมาคลี ไวรัส ตับอักเสบบีแพร่กระจาย แห่งความมืดแน่นอน มาแล้ว ไอตัวนี้ผมก็เปิดจัดหนักอยู่นะ โคตรเท่อะ กระจายไปปลาหอกซ้ำอีกหนึ่งที
ทดลองสำเร็จ
การทดลองสำเร็จไอ้บักเมาคีนี่ต้องใช้ C2 นะครับตอนแรกจะเอาออกจาก list ไม่ต้องเอาออกนะเพราะว่ามันต้องใช้ในการกระจายพิษเพราะฉะนั้นแล้วไปกันต่อ
ขอให้
123ใบเลขสวยนะ1 2 3เฮ้ย หรือว่าการรูปหลังมันจะจบลงแล้วมีแต่การตบหัว
คุณจั่วไพ่มาผิดใบสินะครับ
เหลามาการแสดงเหลามาอีวาน นึกว่าเหลามาอีกเลยเว้ย เอาละ หลุดเลทเลยเรียกได้ว่าคลีโอ ไอ้นี่ไปแบบหลุดโผไปเลยเฮ้ยแต่การันตีโคตรบ่อยนะผมบอกไว้เลยตอนผมเปิดอะเมื่อก่อนอะไม่การันตีบ่อยขนาดนี้นะ นี่ขนาดกูด่าอยู่นะเนี่ย ขนาดผมแบบ อวยพรอยู่นะเนี่ยมันยังอวยพรผมคืนไม่หยุดไม่หย่อน ให้มันกระต้งกระเตื้องหน่อยเว้ย จินนะครับเอาเจอเดียวโลนได้กันใบนะ บ้านกิวขอดูสิใครอีกวะเนี่ย โอ้ลูกศิษย์แทโอ โอ้ ของฉันคือ วันนี้เปิดอาจารย์คุณได้ลูกศิษย์แล้วหรือยัง โอ้โห เพื่อ ถามจริง แม่งติ๊กเลทไว้มึงไม่ได้สนใจเลทที่กูติ๊กเลยเหรอ
ฉลองด้วยเหล้ารัก
เฮ้ย มาไวเชี่ยดวงดีอันนี้ ถือว่าก๊อดอยู่ Ladies and gentlemen This is โซนบนครับโซนบน โอ้โห คนเดิมเลยคนเดิมเลยสัตว์ ผมเป็นหนูทดลองแล้วยังมันถามว่าไงอะพร้อมยัง จงเสียสละ ตอนนี้หาข้าวกินก่อนเดี๋ยวกูหิวตาลอยแล้วไอ้สัตว์ไป เอาไว้สุด เฮ้ย มึงยุ่งแล้วไอ้น้องเกมเขาดีขนาดนี้ลีน่าคีแดมครับ38เหลาใจ นี่เป็นไงล่ะ เลดดีบอกองลง เลดระยำบอกเกมกากกูเหลือจะเชื่ออาจารย์ฟลุ๊คเลยว่ะพอเลดแม่งไม่ดีเท่าไหร่บอกเกมแม่งไม่ให้เลด
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
นี่เป็นไงชอบเหลามาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ เฮ้ย เวอร์ เฮ้ย ไอ้มันลั่นไม่หยุดเลยอ่ะ600ไลค์คลิปต่อไปลั่นฟุกมันเอาสุดแล้วอะดิทำไมใส่หมวกไม่คุ้นชินเลยอะ ไอ้นี่มันใครอะเดซี่หรอเพราะผมไม่เคยเห็นแบบนี้เป็นสีดำเฮ้ยลาเชลหรอเฮ้ย มึงอย่าตลกหลุดเลลาเชล เปลวเพลิงจบแล้ว เปลวเพลิงนิรันดร์จะคงอยู่กับเรา เจริญพรหลุด 7K ออกมาแต่ว่าไม่ตามเลท
นกฟินิกซ์เอ๋ย
ตัวแจก
คุกเข่าต่อหน้าฉัน
เป็นลีดจุดอ่อนแล้วก็เปิดเกราะนะครับจงคุกเข่าต่อหน้าฉัน แม่งจะดีแล้วเชียว
นี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัก
เล่าล้ำ อีวานาสังขารา ไปกันต่อ ไอ้หยามเราสุดแล้วว่ะ กูเอาอีกสักนิด เรามาดูการแซงฉันอีกนะ กูเอาสุดกูเอาสุด กูไหล มึงไปฉลองกันสองคนนะครบคู่พอดีปะ พอแล้วดีกว่า ใบดำมันหาง่ายอ่ะผมไม่อยากเสียเพชรแล้วว่ะ แต่มึงมาขนาดนี้แล้วนะเว้ยเฮียมันต้องรันวงการหน่อยดิเว้ย กูว่าเต็มแล้วมั้งวิกตอเรีย แม่งแดกเหล้าลำทุกวัน11ไอ้ฟุกมันมาลันไป มันมาเพื่อลัน โอเคจะได้จำไว้ ว่าถ้ามันมาเยอะๆแล้วก็คือตัวใครตัวมัน อ่ะขอดูหน่อยตัวอะไร
เดี๋ยวก็มีเรื่อง ดีๆเกิดขึ้นนะ
ตัวอะไรขอดูหน่อยเด้อไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว มึงอย่าบอกว่าตัวเดิมนะใช่หรือเปล่า รับทราบเลยนี่ ลอยมาจากอีกมิติยิงจิ้วโลกระเบิด ดูตาดูตาน้องปลือน้องลอยมาแบบตาปลือ
ก็อยากเล่นต่ออีกหน่อยนะ
ก็อยากเล่นต่ออีกหน่อยนะ
นอนของทุกคนแล้วล่ะ
รบกวนเวลานอนของกูเลยล่ะตอนนี้ตั้ม
กระจอกชะมัด
เอ้าหุ้ยด่ากูเฉย มาลุ้นใบนี้กันหน่อยครับ2ใบขออนุญาตกดเลยครับ การันตี จัดไปไปครับ โอ้โห ไอ้ทากะมันมาทำอะไรของมันนักหนาวะ มึงไปพิศวาสอะไรกันนี่อ่ะเพื่อนๆคิดว่าไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้สนุกมันเดือดแค่ไหนก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็อยากจะพิมพ์คอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างใต้เลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแอบดูก่อนว่าถึงไหมเดี๋ยวคลิปหน้าลงเลยเจอครับผมสวัสดีครับ